ยกมือด้วย
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย แล้วก็ชาวยูทูบทุกท่าน วันนี้พาหลานอาลักกี้มาหาเห็ด
ไม่ได้กี้ ไม่ได้ชื่อกี้
ไม่ได้ชื่อกี้หรอ
ไป
อ่ะ นี่มาดูเห็ดกันนะคะ พี่น้องเห็นบ่คะนี่เห็ด ก็สิมีเห็ดเผิ่งแน่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันเห็ดนำป่านำดอน หลายหนึ่งเนาะ มันกำลังออกเนาะ มันบ้านเฮานี่มันเห็ดตาโลพี่น้องเอ้ย แต่มันหลายโพด อันนี้กูบ่กล้ากินดอกพี่น้อง ย้านเป็นเห็ดตายเบื่อ คนก็บ่ย่างพี่น้อง <laughs> ต้องให้มาแบกกันขนาดอยู่ในป่า
อันนี้เห็ดกินนะ เห็ดนาแล
มากิน
เห็ดนาแลอยู่ แต่ว่ามันอันนั้น
คนมา มาย่างมาให้ ลงมา
เดินไหม
มันสิเอาไปไกลบ่ได้แล้วนี่
เดิน
เล็กน้อยก็สิโค้งเท่าแล้ว ถ้าไปสิไปเฮ็ดจังสิไปบ่ได้แล้ว เออ อัน
อ่ะ เดิน เดิน ไป
วันนี้มาเดินป่าสนุกไหม
สนุกไหม
สนุก แล้วอารักษ์ไปเดิน เดินนานยัง จะให้อุ้ม
เดินได้แล้ว
เดินนานแล้ว 2 ชั่วโมง สองป่าแล้ว อารักษ์มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้มากับอาบี้ มากับป้าก้อย ฮะ สนุกไหม บอกพี่น้องชาวยูทูบหน่อย
สนุก
สนุก วันหน้าจะมาอีกไหม
จะมาอีก
มาเก็บอะไร
มาเก็บ
เกาลัดเนาะ
หิน
มาเก็บหิน หินที่ไหนแล้วมันมีแต่ป่า
มีหินตัวนี้เต็มเลย
อ๋อ หินแบบนั้น ไม่ได้ ที่นี่มันมีแต่เห็ดนี่เห็นไหมเนี่ย ต้องเบิ่งเห็ดหลายๆ อย่างจ้ะพี่น้อง อันนี้คือกินบ่ได้เนาะ นี่นะ บ้านเฮาน่ะก็สิเห็ดตาโล คือเห็ดหำฟานบ้านเฮานี่ล่ะ
เห็ดอะไรก็ไม่รู้
คือเห็ดหำฟาน เห็ดผีเบื่อ กินบ่ได้ แต่ว่าในป่านี่ก็งามหลายพี่น้อง โดนๆ ในมื้อนี้ขออภัยในบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาดอก มาในป่าธรรมชาติ มาให้ธรรมชาติบำบัด ฝากพี่น้องติดตามนำแน่เด้อจ้า คลิป อารักษ์สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
ป้าก้อยจะปิดคลิป
ไม่ปิด
ปิดสิ
ไม่ปิด
แล้วจะพาอารักษ์เดินต่อ
ยูทูบ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตาม
ยูทูบมันนานไม่ใช่เหรอ
นาน อารักษ์ก็บอกว่า ขอบคุณที่ติดตามอารักษ์
ขอบคุณที่ติดตามมารัก
ในคลิปเดินป่า
ในคลิปเดินป่า
กับป้าก้อย
กับป้าก้อย
กับใครอีก
กับมาม่า
ถูกต้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เดินป่าประเทศเนเธอร์แลนด์ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ